สวัสดีครับเพื่อนๆFC ทุกท่านนะครับ วันนี้ เป็นโอกาสอันดีนะครับ ผม จะมาทำ เลื่อยสายพานนะครับ ตอนที่2นะครับ วันนี้เอาแค่รางก่อนนะครับ หากใครคิดจะเริ่มต้นทำคือไม่รู้ว่าจะทำเริ่มต้นยังไงก่อนนะครับอันดับแรกทำตามผมก็ได้นะครับ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็รอดูคลิปหน้านะผมจะทำไปให้จนเสร็จนะครับ รางสำหรับรางนะครับของผมใช้ ตัวนี้เป็นเหล็กฉากนะครับเพื่อนๆ เหล็กฉาก2นิ้ว หนา6มิลนะครับ ใช้2เส้นนะครับ ความยาวนะครับ ตอนที่เราไปซื้อเหล็กตามมาตรฐานแล้วมันก็จะยาวประมาณ6เมตรนะครับ1เส้น เราก็คือไม่ต้องตัดเลย ถ้าใครอยากจะทำรางต่อเพื่อการขนย้ายก็ สามารถตัดแล้วก็ต่อได้นะครับ แล้วแต่วิธีของใครจะทำเองนะครับ แต่ของผม คิดว่าไม่ต่อดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าต่อมันจะมีรอยเชื่อม แล้วเวลาทำ เราเลื่อยไม้มันจะมีการสะดุดนิดนึงครับ ถ้ารางยาว6เมตรแบบนี้ ก็คือ12ศอกนะครับ จะเลื่อยไม้ยาว12ศอกไม่ได้นะครับ มันจะต้องต่อนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเผื่อตัวเลื่อยประมาณ1เมตร แต่ผมเอาแบบนี้ก่อนครับ สำหรับเหล็กตรงกลางตัวนี้นะครับ เหล็กตรงกลางตัวนี้ใช้เหล็ก2x2นะครับ เป็นเหล็กมือ2นะครับ หาซื้อตามร้านของเก่าได้นะครับ ความกว้างสำหรับความกว้างเพื่อนๆแล้วแต่ ชอบเลยนะครับ แล้วแต่ใครอยากจะทำเลื่อยแบบกว้างหรือว่าแบบแคบนะครับ มันขึ้นอยู่กับเหล็กตัวนี้นะครับ การทำรางให้มันเท่ากันมันไม่ได้ยากนะครับ ถ้าต้องตัดเหล็กตัวนี้ให้เสมอกันทุกอันนะครับ ผมใช้7อันนะครับ รางยาว6เมตรใช้7อัน แล้วก็ ตัด เดี๋ยวความยาวผมจะวัดให้นะครับ รางของผมกว้างประมาณ130นะครับ133เซนนะครับ ก็สามารถเลื่อยไม้ รอบประมาณ250ถึง300ได้นะครับ รางขนาดนี้นะครับ ไม้รอบ300เซนนะครับ เพื่อนๆลองไปหาดูนะครับ แต่ว่า สมัยนี้ไม้ใหญ่ๆก็หายากแล้วนะ แต่ว่าผมมีแผนจะทำอย่างอื่นอยู่ครับ เราเอารางเล็กมา วันหลังเราจะเสียใจนะครับ ถ้าไปเจอไม้ใหญ่ ถ้าไม้เล็กมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันสามารถปรับตัวประคองไปเรื่อยได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยเอา เล่นใหญ่เลยนะครับ สำหรับเหล็กนะครับ เหล็กเราก็จะตัดแบบนี้นะหัวท้ายนะตัด45องศานี้นะครับ เพื่อให้ชนนะ ชนพอ ลูกปืน ล้อเราวิ่งนะมันจะวิ่งผ่านตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราไม่ตัดตรงนี้มันจะทำให้ ลูกปืนมันจะมาติดตรงนี้นะครับ และตัวเลื่อยมันก็จะลอยสูงขึ้นมานะครับวิ่งผ่านได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมหัวเชื่อมเหล็กทั้ง7อันนี้ให้เข้ากับโครงนะครับ เสร็จแล้วก็จะพลิกกลับทำ เขาเรียกว่าทำขานะทำขาแล้วก็ทำให้มีน็อตเหมือนกับขาโต๊ะนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะเผื่อเราไปในพื้นที่ที่มัน มีความระดับ ไม่เท่ากันนะครับ เราจะได้ปรับได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมก่อนนะ ตอนนี้รางของเราก็ได้เสร็จ แต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะต้องมีตัว เขาเรียกว่าตัวล็อกไม้ครับ แต่ผมจะยังไม่ทำเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่า ผมจะต้องใช้ตัวไหนฝั่งไหนเป็นตัว ล็อกตายแล้วก็ล็อกเคลื่อนที่นะครับ มันต้องใส่ มันต้องมีโครงเครื่องแล้วก็ เอา ติดตั้งเครื่องยนต์เรียบร้อยก่อนครับอันนั้นเอาไว้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วกันครับ รางถ้าเราทำแบบนี้แล้วมันจะสามารถปรับ ขึ้นลงนะครับปรับ ระดับน้ำนะครับ ถ้าเราปรับระดับน้ำให้ได้ทั้งหมดแล้ว เราก็จะสามารถ ขึ้นโครงนะครับขึ้นโครง ของตัวเลื่อยได้นะครับ เพราะว่ารางมันจะได้ระดับน้ำ เนื่องจากพื้นของเราไม่เสมอนะครับ ผมก็จะเอาแค่คลิปนี้ก็จะเอาแค่ว่าให้เสร็จ ที่จะขึ้นโครงได้นะครับในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับเรื่องรางก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมาขึ้นโครงกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละก็ขอขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ